รู้สึกว่ามันขาดตอนมากๆเลยนะครับสำหรับตัวของ Invincible นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะจะปล่อยมายาวๆทีเดียวแบบ 10 ตอนอะไรอย่างงี้นะ สุดท้ายนะครับ ปล่อยมาแค่ 4 ตอนนะ แต่เราก็มารีวิวกันหน่อยนะครับ ว่าหลังจากที่ดูจบทั้งหมด 4 ตอนแล้วนะ แล้วก็ผมจะพูดถึง อีกอันนึงที่จะเป็นแบบเรื่องสั้นด้วยของ Atom Eve นะครับ ว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก็ Invincible นะครับ หลังจากที่ เราดูกันไปนะ ผมรีวิวไปตอนนึงนะครับ <laughs> มันเพิ่งดูไปนิดเดียวอะแล้วก็มารีวิวไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูต่อเนื่องกันเลยยาวๆนะครับสำหรับซีซั่นที่2เนี่ยหลังจากที่ ตัวของ Omni-Man เนี่ยเขาหนีจากโลกไปแล้ว หลังจากที่ต่อยกับลูกไปใช่ไหมครับ พอ EP 2 3 4 อะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มเข้ารูปเล่ารอยแล้วว่าซีซั่น2จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตอนมันเปิดมาตอนแรกเนี่ยมันก็พูดถึง ตัวร้ายที่เป็นตัวร้ายตัวใหม่ที่แบบว่ามี multiverse อะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ แต่พอแบบ 2 3 4 มันก็จะไป โฟกัสเรื่องของ Omni-Man ที่โอเคตอนเนี้ยเขาหลังจากที่เขาต่อยลูกไปใช่ไหมครับ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่เอาแล้วไม่ต้องยึดครองโลกก็ได้วะ แล้วก็หนีกันไปบนอวกาศนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจ เลยไปจะโดนดูดเข้าไปใน black hole แล้วอยู่ดีก็ไปเจอ เอเลี่ยนที่เป็นสปีชีส์ที่เป็นแบบเป็น bug นะครับ เป็นแบบว่าเป็นแมลงเงี้ย ก็เลยช่วยไว้ สุดท้ายก็เลย ได้ไปที่เมืองจะไปที่โลกไป planet ของไอ้พวกนั้น แล้วพวกนั้นก็เลยแบบว่า เนี่ยขอบคุณมากที่ช่วยบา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 สุดท้าย <laughs> ก็แบบว่าเป็น reproduce นะครับ สุดท้ายก็ไปมีลูกไปเป็นลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่งระหว่าง ตัวของ Omni-Man เองแล้วกับไอเอเลี่ยนที่เป็นแมลงนะครับ แล้วก็ส่งเอเลี่ยนตัวนั้นแหละนะครับ พวกหนึ่งที่มันสามารถแบบว่าเป็น shapeshifter แบบว่า เปลี่ยนตัวได้เนี่ยมารับ มาร์คนะครับที่ดาวโลกเพื่อรับไปหาพ่อนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไปรู้ว่าอ๋อตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะมีศึก ที่ต้องต่อสู้กันนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนจะถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะเล่าเรื่องราวของอเลนก่อนนะครับอเลน the Alien นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ เราไม่ได้รู้มาก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหน เรารู้แค่ว่าอ๋อเนี่ยเขาเป็นแบบว่า เอเลี่ยนชนิดหนึ่งแล้วก็ บินข้ามกาแล็กซี่ได้มาคุยกับมาร์คได้นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับผู้พิทักษ์อวกาศอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ สุดท้ายก็เลยมารู้ว่าอ๋อเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดมาจากไอ้พวกนี้แหละพวก Viltrumite เนี่ยแหละไอ้พวก เผ่าพันธุ์ของ Omni-Man เนี่ยแหละที่มา ทำลายโลกนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วเขาเลยต้องวิจัย DNA มา แล้วก็ได้อาเลนเนี่ยที่เป็นตัวที่ดูเหมือนจะแข็งแรงที่สุด นะครับ แต่จริงๆแม่งก็ไม่แข็งแรงพอที่จะสู้กับพวก Viltrumite ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีฉากโดนกระทืบแบบเพราะว่าเขาไปรู้ความลับนะอาเลนมันก็ไปรู้ว่าเนี่ยมาร์กอยู่ที่ดาวโลก แล้วก็ Omni-Man มันหนีแบบไม่ประจำการโพสต์ของตัวเองแล้วประมาณนั้นนะครับ แล้วก็โอ้โหตอนที่อาเลนโดนกระทืบเนี่ยเป็นอะไรที่ สะเทือนใจมากนะช็อกมากเลยนะ อยู่ดีก็แบบโผล่มาแล้วก็
Hey,
ปั้งปั้งปั้งกระทืบกระทืบรัวๆนะครับ
I've been busy. Doing what?
จนแบบว่า
Well, I've been busy
ตาหลุดออกมาไส้ทะลักอะไรเงี้ย
writing,
คือ
designing,
โหแม่งโคตรโหดเลยนะครับ หลังจากนั้น ก็
storyboarding, voice acting, key posing, in between, cleaning up, color swapping, compositing, and all that for,
ไปเป็น อีกตอนนึงก็ จะเป็นตอน ของมาร์คกับพ่อแหละ ว่าโอ เคมาเคลียร์ใจกัน ว่า
roughly thousands of shots, so.
เนี่ย ทิ้งโลกไปแล้วจะไงต่อ คือออมนิแมนมันกลับโลกไม่ได้แล้วครับเขาตัดสินใจเขากลับไม่ได้ แล้วแต่เขาก็เหมือนผูกพันอ่ะ
Sure, yeah. Although like 90% of that, if I'm being honest, sounds completely made up.
แล้ว ก็ เหมือน มาร์คไปกระตุ้นจุดให้แบบ
But the real question is,
สงสารอ่ะ คือตอนแรกออม นิแมนมันเป็นอะไรที่
when are you getting back out there?
แบบไม่สนใจมันเห็นว่า
The world needs more Invincible.
ชีวิต
Oh, it's coming, okay?
ของคนอื่นอ่ะ ที่ไม่ใช่ลูกหลานตัว
Hey!
Yeah, I know, but a specific date would be nice.
เองหรือว่าไม่ใช่ เผ่าพันธุ์ตัวเองนะ ถ้าไม่ใช่บิลทรูไมเนี่ย
Oh, okay, fine.
มันก็จะคิดว่า เป็นแค่แบบเศษแมลงอะไรเงี้ยคือ
The world will get more invincible in
ฆ่าทิ้งบี้ทิ้งได้หมด
late 2023.
นะครับ แต่พอมาร์คมาเปิดใจว่าเฮ้ย
All right,
เนี่ย
okay, I'll take it.
คือจากซีซั่นสุดท้ายใช่ไหมครับจากตอนสุดท้ายของซีซั่นแรกเนี่ยที่บอกว่าไอตอนที่พ่อไอออมนิแมนบอกว่า
Late 2023. Perfect, sure.
แล้วยังไงคืออีก 400-500 ปีเนี่ยไอพวกคนที่
So 2023, is that like one of your years?
you รู้จักเนี่ยมันก็ตายหมดแล้ว
You know,
นะ แล้วลูกยังจะแคร์ทำไมอะไรเงี้ย แล้วลูกก็บอกว่าไม่ดิก็
How can I help? I couldn't even beat you.
หลัง จากนี้เป็น 100 ปีเนี่ยเขาตายกันหมด
We can start training
แต่ก็ยังมีพ่อ ไงอะไรเงี้ย
right away.
คือ
Get you ready for what's coming.
ทำให้เห็น ว่า เขาก็รักพ่ออ่ะนะ
Mark?
แล้วมันก็ยังมีสายสัมพันธ์อยู่นะครับ
I'm thinking.
สุดท้ายแล้วเหมือนไปเปิดใจกับพ่อ แล้วพ่อมา เจอกับเอเลี่ยนแมลงเนี่ยก็เลยมาช่วยนะครับ
What was that?
สุดท้ายแล้วพวกวิลโชไมมันก็ตามมาจริงๆนะครับ มันก็ส่งแบบพวกนักรบมาส่งมา 2-3 คนนะครับ แล้วก็สู้กันยับอ่ะ สู้กันยับแบบ
Shit.
ไส้ทะลัก
Those?
Viltrumite soldiers.
ฟันหัวฟันคออะไรกันอย่างเงี้ย
Mandressa and your brother to safety.
แล้วสุดท้ายมันก็พลาดท่าใช่ไหมครับออนิแมน โดน
There's no time.
ทุบหลังนะครับ แอกไปทีนึง <laughs> ส่วนมาร์กก็โดนไปแบบว่าเละเหมือนกัน แต่เขาก็เตือนมาแล้วว่า เนี่ยกลับไปจัดการที่โลกนะ ไปยึดครองโลกเอง
Can't say it.
คือพ่อเนี่ยไม่ทำงานแล้วเพราะนั้นเนี่ย
Say it to me.
มาร์กเนี่ยต้องเป็นคนแบบยึดครองโลก แล้วก็ไปคุยกับพวกคนใหญ่คนโตไว้ ถ้าไม่ยอมเดี๋ยวจะไปจัดการให้หมดนะครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นภาระหน้าที่ของมาร์กนะครับ แล้วพอผมดูจบใช่ไหมผมก็เลยแบบอันนี้ขอนอกเรื่องหน่อย ผมดูจบ ปุ๊บ
What do you want?
มันก็ run ไปต่อครับแบบว่า next episode แล้วผมก็ดูอ๋อมันตัดมาเล่าเรื่องของ Atom Eve อะว่าแบบไอ้อีฟเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย
I'm warning
เป็นใครยังไงนะครับ แล้วก็
Maybe I wasn't.
มีเรื่องราวของตัวเองว่ามีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเป็นคนดัดแปลง DNA ยีนต่างๆ เพื่อเอาให้นางเนี่ยกลายเป็นแบบมีพลังวิเศษสามารถเปลี่ยนอะตอมเปลี่ยน DNA ของสิ่งต่างๆ ได้ดั่งใจนะครับ แล้วก็มีประเด็นว่าเนี่ยถึงมาอยู่กับพ่อแม่ที่เป็นเหมือนพ่อแม่บุญธรรมแล้วก็พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจนู่นนี่นั่นนะครับ พ่อแม่ร้อนเงินแต่ก็ไม่อยากจะได้เงินจากนาง หรือว่าที่นางไปช่วยบ้านนู้นบ้านนี้อะไรเงี้ยมันก็สุดท้ายก็พังอยู่ดี แล้วก็นางก็จะมีตัวร้ายของนางเองนะครับ ผมก็ดูไปแล้วผมก็แบบอ๋อมีเรื่องราวอย่างนี้ด้วยนะ แล้วพอดูจบปุ๊บเอ้าเดี๋ยวนะ นี่มัน นี่มันไม่ใช่ episode ที่มันต่อมาจากปกตินี่หว่า อันนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นทีวี special ของนางเองนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นตอนพิเศษของนางเอง แล้วมันก็ออกมาตั้งแต่เดือน 7 แล้ว <laughs> แล้วผมก็เอ้าผมไปอยู่ไหนมาวะ เพิ่งจะได้ดูนะครับ แล้วก็ตอนผมดูผมก็ตังหงิดว่าทำไมมันไม่ต่อกับเนื้อเรื่องเมื่อกี้ที่ดูกับมาร์คเลยนะครับ ก็แบบตลกตัวเองอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็เลยเอามารีวิวยำๆทีเดียวเลยนะครับ ว่าหลังจากจบซีซั่น2แล้วเนี่ย เรื่องของมาร์คเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วจริงถ้าอัปเดตหน่อย ตัวของ Atom Eve เองเนี่ยเขาก็เหมือนกับไม่ได้ไปเข้าพวกกับ พวก ไอ้พวก Avenger อ่ะผมเรียกชื่อมันไม่ถูกนะครับ ที่แบบ The Guardian ป่ะมันชื่อ The Guardian ไหมที่มัน มีพวกแบบแก๊งวัยรุ่นอ่ะพวก Rex พวกอะไรพวกนี้ที่ไอตัวผู้หญิงที่แยกร่างได้นะครับ แล้วก็มีไอ้น้องที่แบบว่าเคยเป็นแบบว่าตัวทารกอ่ะอยู่ในหลอดทดลองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้สมองใช่ไหมครับ สุดท้ายก็มีร่างของตัวเองแล้วก็เอามาใช้ชีวิตอะไรเงี้ยก็เป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งนะครับ คือถ้ากับว่าตอนเนี้ย เส้นเรื่องที่น่าสนใจของ Invincible นะครับ ใน part ที่ 2 นะ ก็น่าจะเป็น part ของมาร์กเอง กับ พ่อนะครับ ว่าจะทำยังไงกับดาวโลกดี แล้วก็ไอ้พวกแบบฮีโร่ท้องถิ่นฮีโร่ตำบล
Go save the world, Invincible.
นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของแม่ด้วย แม่ของมาร์กเองเนี่ยก็ไปเข้าแบบเข้ากลุ่มบำบัด สุดท้ายกลุ่มบำบัดก็ไล่ออกด้วยซ้ำแบบ เธอจะมาบำบัดไง คือผัวเก่าเธอคือออมนิแมนคนที่ฆ่าทุกคน ดังนั้นเธอไม่ welcome ที่นี่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวของไอ้ลูกน้องอีกอะลูกน้องไอ้ชื่ออะไรนะโดนัลด์ป่ะที่แบบว่าโดนฆ่าไปแล้วนะครับ จริงๆโดนระเบิดไปแล้วอะเหลือแต่แว่นแล้วนะ แต่เหมือนกับน่าจะเป็นร่างโคลนหรือเปล่า แต่เขาก็ตังหงิดตังหงิดว่า เอ๊ะทำไมฉันเหมือนจำอะไรคลับคล้ายคลับคลาได้นะครับ คือเส้นเรื่องของ Invincible นี่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า มันไปหลายทิศทางแล้วแต่ละตัวละครมันก็มีความน่าสนใจของมันเองนะครับ ความรักระหว่างมาร์กกับแฟนด้วยนะครับ ว่าเนี่ยสุดท้ายเข้ามาหาลัยด้วยกันแล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับ เพราะว่าแฟนก็ไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ตัวร้ายจากตอนแรกๆเลยอ่ะไอ้ตัวร้ายไอ้พวกคู่แฝดนั่นน่ะแล้วก็จะมีตัวร้ายที่มันเปิด
Choice, asshole.
multiverse ได้อีกก็ น่าจะอีลุงตุงนางพอสมควรนะครับ มัน เขาเรียกว่าไงมันเป็นตัวที่ชูโรงของ Amazon Prime นะ เรื่องนี้ กับ ตระกูลของ The Boys ใช่ไหมครับ เวลาเขาทำโปสเตอร์มาแบบทำโฆษณาอะไรเงี้ยเขาก็จะเอา มายำรวมกันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าค่ายเดียวทำ หนัง
Wow.
ทำซีรีส์ไอฮีโร่แนวแบบเถื่อนๆอย่างเงี้ยออกมาได้ดีมากเลยนะครับ จริงๆเพราะว่าพวกแบบ Netflix Disney Plus มันต้องดูเป็นตัวอย่างนะว่า มันจะทำยังไงให้มันถูกใจแบบคนดูเนี่ยมันต้องออกมาประมาณนี้นะครับ ก็มีข่าวนิดหน่อยนะครับ ก็คือ ตัวของซีซั่น2 part ที่เหลือเนี่ยเขา confirm มาแล้วนะครับว่ามันจะมา ต้นปีหน้านะครับเขาบอกว่า early 2024 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ในธันวาแน่นอนก็จะเป็นแบบ มกรากุมภาอะไรมาเนี่ยครับก็เดี๋ยวรอดูนะซีซั่น2 part 2นะครับว่าจะมาตอนไหนถึงตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะลืมแล้ว ทำไมไม่เข้าใจแล้วว่าทำไมไม่ปล่อยทีเดียวเลยวะมันจะปล่อยมาครึ่งหนึ่งทำไมนะครับเรื่องนี้ก็ใครมาดูช่องเราใหม่ๆนะครับคนที่เพิ่งมาหลงมาดูเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดปุ่ม Subscribe ไปด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอยากให้จบปลายปีนี้นะครับอยากให้ถึงสัก 4,000 5,000 ซับอะไรเงี้ยก็น่าจะ มันน่าจะเป็นไปได้แหละนะครับก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปช่องเรานะครับก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังรีวิวซีรีส์นะครับในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ